สวัสดีค่ะ พ่อครัวหัวหยองเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เช้านี้
บ่ซื้อนี่ตอนนั้นว่าสิซื้อหน่อไม้มาแกงบ่ซื้อเนาะ
ไม่ก็กินอย่างก็ซื้อแบบนั้น
เอ้าลำแรกว่าอยากอยากแกงหน่อไม้หั่นน่ะ
โอ้ยอย่าแกงหน่อไม้เถอะแกงหน่อไม้ตัว
แกงหน่อไม้ให้ภาษาแกงนะแซ่บแซ่บ
หน่อไม้สด หน่อไม้สดแล้วแท้
อืม
แต่ว่าแหนงหน่อไม้เลี้ยงแล้วก็เบิ่ง
บ่
อืม
ว่าจะซื้อมวนจะกินแกงหน่อไม้มาเห็ดเฮ็ดก็จะกินแกงเฮ็ดก็เลยซื้อเฮ็ด
อืม ซื้อเห็ดสิเห็ดป้าแตนก็งวดที่ห้าเนี่ยยังไม่ออก
มันอื้อหรือหมากหยังวะ
บ่เอาส้มหลายเด้อ
ฮะ
โอ้ยนิดเดียวนะบ่ว่าบักอื้อหรือบักบวบ
มะอึ
ใช่ไหม
มะอูบ
แม่นบ่
อืม แต่สูตรบ่าวนุนะเขาใส่เขาเสื้อมะขามเปรี้ยวบ่
น้อยเดียว
อืม แต่บ้านห้ามาเสื้อพระอีตู้พระอีตู้ได้แล้วบ่
แล้วแล้วไปเก็บมาแต่น้ำปลาดาแล้ว
มาพระอีตู้ทั้งพังเน่าพร้อม
ผักเราของว่า
โอ้ มันใส่น้ำเครื่องหม้อพอเด้อเฮ้ย
เอาข้อยแกงชุดน้ำเนาะ
บ่สูตรน้ำ
มันจะลงงมฝาเอา
เจ้าถ้าเบิ่งหั้นนะ
เออเอาถ้าเบิ่งก็ถ้าเบิ่งเสียใจค่ะ ฉันกินแกงไข่มดแดงแล้วค่ะ
โอ้ยไม่
ฉันไปแย่ไข่มดแดงมา
ไม่ต้องมาเว้าอ้างหรอกไม่ได้อยากเลยไข่มดแดงนะ
อ่าฉันไปแย่ไข่มดแดงมา ฉันเลยแกงแล้ว
อืม
กับเอ็นมินน้อยน้ำมินเนาะ
เอ็มมินกินเอ็มมินกินแกงไข่มดแดงบอก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบรู Channel นะคะ
มินนะกินแกงไข่มดแดงนะมินนะกินแล้วเมื่อเช้านี่นะเขากินแกงไข่มดแดงนะลูก
ดูน้ำเห็ดออกนี่ก็หลายเด้นี่เขาสิได้ตักออกนี่นี่เดี๋ยวยังตักออก
กินแล้วก็ไปเลี้ยงงัว
มันหลายอยู่
น้ำเห็ดก็ออกพอแห้งแล้วหนูเอ้ย
เออก็ได้ละจังละตักออกเขายังบ่ปรุงอยู่
อืม เห็ดน้ำเห็ดก็ออกแล้วเขาแกงเห็ดเขาไม่ให้ใส่น้ำเยอะ
ไปเบิ่งแล้วมันก็หลายอยู่โอ้นเจ้าของอ้อมมันเขียดน้อยหะนะ
มันสองเจ้าเห็ดมันมีเป็นมื้อนั้นน่ะก็เอ็ดใหม่แล้วก็ซาใกล้เมื่อคืนนี่ลุงว่าแซ่บแล้ววะ
เออ
ซาสองเทื่อก็แซ่บสองเทื่อเออยองค่อยได้ไหมว่าเห็นยองค่อยดูเถอะเด้อ
มันยองบ่เฮ็ดให้กินได้บัดนี้
อ่าถ้ามียองก็ขี้คร้านว่ะอย่าลงหันอย่าลงหันเป็นน้ำว่ามาคือเก่าเอาลงพี่เลยเอาแน่น
โอ้
ยับออก
บอกได้แน่น
ยับออกยับออกอ๋อมันเอาลงมันก็ไหลลงมาคือเก่าอืม
น้ำพริกน้ำพริกนะ
ถึงแสบถึงออกร้อนนะ
เออเบิดมือ
ตักบ่เบิดนั่น
เสื้อถ้วยตักเสื้อถ้วยนะจังไปทอดนอกพุ่นบักมือมันเอามากินรอบสองบ่
อืม
แล้ว
รอบสี่ทุ่ม
รอบสี่ทุ่ม
กว่า
อืม
กันว่าฟักไก่นะกันว่าละแกงเสื้อมาฟักซั่นดอก
บ่ต้องแกงดอก
ซื้อมีนักกะย่าเสียแล้วสุกินแล้วกะย่ามีแกง
หาแนวตัดก่อน
เออ เอาจองมาตักแล้วก็เอาออกไปทางนอกเพื่อตักเสื้อโถ้ยนะ
มันมีแนวตักไงเนาะ
ฮะกระจองนั่นล่ะตักมันไม่ได้จะโรยนะ
วันนี้ให้บ่าวนุเป็นเชฟ
อืม มาดูแอดเปรี้ยววางแผนที่จะลงหาปลาตอนเย็นปลาซิวปลาเข่งนะมันหมดแล้ว วางแผนว่าจะลงไปหาปลายังไง
เอ็ดเปรี้ยวอยากลงน้ำ
มกปลาซิวบ่
มกปลาซิว
เอาให้มันได้ก่อนนะ
<laughs>
อย่าเด้อ
แต่ปลาปลานั่นน่ะมันเบิดแล้วปลาตัวใหญ่น่ะมันหมดแล้วมันเหลือแต่ปลาซิวปลาสร้อยปลากุ้งนั่นล่ะลงไปโซนนี่ก็เหลือแต่ซ้ำนั้นล่ะ
เขาอันรัฐบาลว่าปลาดุกก็ปล่อยนะ
ปลาดุกปล่อยแต่มันไปน้ำน้ำแล้ว
ไปซื้อเลย
ตอนนั้นเด
เดี๋ยวผักลงมากันนั่น
ไปง่ายซื้อเอามาไว้สีดำแบบนี้
เอากูไปเก็บผักอีก
บ้านม่วง
ให้ใบมะกรูดไป
บ้านหมองบ่
บ้านม่วงนะ
ดนเลยวะ
ฮะเสื้อเบอร์มะกรูดพร้อม
แม่น
อ้าวแกงเฮ็ดเสื้อเบอร์มะกรูดบ่เฮ้ย
อีหยัง
โอ้โลอันนั้น
อู้เนาะ
นึกว่าจะใส่แกงเห็ด
ยาชีตกใจหมด
ตกใจหมด
ผู้ใดเขาใส่
อืม มันสิลวกอันนั้น มันสิลวกไก่
เมนูยอดฮิตชุ่มข่อยเด้อ
บ่
ใจไม่กินน้ำโอ้แซ่บเว้ยเพิ่นว่า
อืม
ไอ้บ่ได้กินคำสองคำจำเอาจำเอา
แซ่บหรือหิว
จักเสีย
อืม
หิวตัว
หิว
โอ้ เห็ดอะไรนะนี่ เห็ด
เห็ดเปลืองเห็ดฟาง
เห็ดฟาง
เห็ดฟางเห็ดเปิงโอ้ย
เห็ดฟาง
แดงทั้งหม้อพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บแซ่บหอมออกมาจากในจอนะคะพ่อครัวหัวหยอง
หอมทะลุจอเลย
ใครจะได้เพิ่นกินแกงกันไข่มดแดงล่ะ
หอมทะลุจอ เออ แกงไข่มดแดงคั่วไม่ได้แกงคั่วคั่ว
เพิ่น เพิ่นเพิ่นกินแล้วได้เพิ่นกินไข่มดแดง
เหรอ
อ่าคั่วไข่มดแดงแล้ว
แล้ว เขาบ่ได้สะออนดอกแกงเห็ดนะเขากินไข่มดแดงหุ่น
เออ อิ่มแล้ว
โอ
เงิน
อืม
้คือได้ไข่มดแดง
โอ้คั่ว
ว่าเขาจะเอาไปแย่
แย่เอา
เตอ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 
ท้ายสวน
โอ
ดูค้ ลิปเลย
มีไข่มดแดงแต่เช้าเลยนะคะยาชิ
เพิ่นไปแย่ได้อืมไปแย่ไข่มดแดงได้
แย่ได้ แย่ไข่มดแดง อยู่สวนยางข้าเจ้าเฮ้ย
อืม
สวนไอ้มืดไอ้มืดไม่ไปจักเถอะเฮ้ย
ไปเองนะ
ว่าว่าไปเองนะเพิ่นว่า อันต้องมีส่วนร่วมเด้อคันไปยืนไทยซื่อๆบ่เอาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิเป็นไทแย่แล้วก็ให้ย่าเป็นไทเอามาควักควักควักเพิ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ต้นไม้หน่อยบ่หลายอยู่นี่
แต่ ออกมาวันหนึ่งนอนพักสามวัน ไม่รู้ว่าจะได้แย่วันไหนค่อยก็ไปแย่ก่อนเลย
เออไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว ถ้ารอลูกชายไม่ได้กิน
อืม
อืมก็เลยบ่ท่า
ข้อยสิพาไปก้นบัวนี่
คนบัวบ่อืมตกลงแต่อย่าให้ย่าลง ให้เก็บได้อยู่แต่ว่าบ่ลงลงบ่ได้
เจ้าก้นหม้องมันแก่นๆแหละ
บ่โอ้นะคะ FC แกงเห็ดฟางเห็ดเฟืองเห็ดฟางเฮา
อ่าใส่หมูนะครับ แล้วก็ไก่ลงไป
<laughs> แซ่บอยู่ถืออยู่กินก็แซ่บอยู่ถ้าใส่หมูใส่ก็เราก็เคยอยู่
คนละเรื่องเดียวเลย แม่นบ่
แกงปลาใส่เห็ดฟาง แกงปลาใส่อันเห็ดนางฟ้าน่ะ
แม่นอยู่ปลานั่นแต่ว่าหมูไก่บ่เคย
ไม่เคยบ่
เออคันต้มยำซะว่าอั่นเห็ดเฟืองน่ะ
อืมแม่น
กับอั่นต้มข่าน่ะ
อืม
เขาใส่เห็ดฟาง พวกต้มยำพวกต้มข่าน่ะเขาใส่อยู่ แต่ว่าแกงจั่งซี้เขาใส่มันก็เข้ากันบ่เขาแกงเห็ดใส่ไก่เนาะเออเห็ดก็เป็นผัก
เมื่อคืนนี่ก็เอ็นปั้นนะไม่เป็นกันแล้วได้ตำเอาสิหนูเขามีแหละ
อู้
ข้าวโค
เข้าโค
สอนมานี่จักแม่น
สอนก็จำไม่ได้
เพิ่นสิเปลี่ยนเครื่องใหม่ล่ะป้าไทบ้านเด้
อืม ป้าไทยบ้านไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้อยู่เราขึ้นไปบ้านแกแกไม่อยู่
ผักลงแล้วนะคะ
สอนจนมันสิห้างจั่งสิได้ซื้อเครื่องใหม่มา
คือเก่าซื่อๆอยู่
สิล่ะเนาะเขาเจ้าว่าสอนผู้เฒ่า
อืมเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ตำเอาปกๆคือเก่า
สอนผู้เฒ่าสอนจั่งใดคือเก่า
ก็อยากว่าก็อยากว่าอยู่เมื่อคืนนี่เว้าในคลิปมาลังอาย FC ว่าทำไม่เป็น
ปานแม่ยายพาข้อยสอนเลาติดแก๊สตั้งแต่ข้อยอยู่ ม. สอง ม. สามจนเฒ่าซุมื้อนี้
ยังบ่เป็นอยู่
ตียังมีเป็นอยู่
เออมันบ่เป็นดอกเลาบ่กล้า
อืม
มันเบิ่งบึ้บเลยมันน่ะ
ข้อยไปอยู่ ข้อยไปอยู่นำตีสี่ตีห้านี่บักน้อจกแก๊สให้กูแม่เอิ้น
เออ เปิดแล้วติ
โอ้ยคนกำลังนอนแสบๆอยู่
อืมโอ
แต่ก็ต้องได้ลุกไป
้ดูนะคะ FC ก็ได้ลูกมาเปิดให้
เรา
งานก็มีแล้ว
เอานึ่งข้าวไปวัดเด้
ให้แม่ใหญ่พา อืมสันบ่ท่านไปวัดนำเขาเจ้า
เออกระยานคือเดียวเลยลูก
โอ้อ่าข้อยจุดข้อยเฮ็ดจั่งซี้
อู้
อืม
เอาคิ้วใส่เลย
เก่งจังเลย
เห็นว่ามันเหี้ยนอยู่ซุมื้อ
อืม
ไม่ที
คิวเลยไม่มีว่ะ
ว่าไปซั้นล่ะมันเหี้ยนตัวบ้ามีโกน
บ้ามิโกน
โอ
อ่าดูนะคะ FC พ่อครัวหอยหยองเข้าครัว
้ ทุกคน กลิ่นหอมทะลุจอเรียบร้อยแล้ว
เอ้า
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
จางกะ
เสร็จแล้ว
แกงเฮ็ดกับแกงเฮ็ด
แค่เห็ดฟาง
จางกะเพิ่มเอาชิมมึงดู
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เจ้าของเฮ็ดน่ะ ชิมมึงดู
ที่มึงดูเจ้าของเฮ็ด
พอดีแล้วบ่ถ้ามันยังร้อนๆนี่
เออจะนึ่งดอกกระเจียวต่อ
พอได้ละ อันนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันรหัสไวไฟ
ไฟไฟตัวใด
บ่าวนุทำเมนูต่อ
หนึ่งสาม
เออเออมันเค็มแล้ว
บ่หมายถึงว่าใส่เกลือจะดอกมันเลยเค็ม
เอาเอาเอาน้ำปลาแดะเอาน้ำปลาแดะโน่นะนุเซอร์นะมันจังอันนั้น
ใส่น้ำปลามันย่านมันคาว นี่เนาะ
สู่ก็ไม่กวาดสักก่อน
เอาความนัวเอาผงชูรสจะบอลจะมา
สำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะสวัสดี